สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้บ่ได้มาแล่นว่าว พามาออกหมายหาอยู่หากินครับ แผนการก็คือใส่เบ็ดปลากดครับ ใส่เบ็ดปลากดเหยื่อฮวก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่ครับ เพราะว่าน้ำมันไหลครับ หมายเป็นหมายน้ำไหล ถ่ายก็ยากครับ แต่ว่าสิมายามให้เบิ่งครับ เบ็ดนี่ประมาณ 80 หลังครับ มากับลูกพี่ครับ ลูกพี่กำลังลงตึกแหก่อน ก่อนสิไปยามเบ็ด เอาไปเบิ่งตอนยามเลยครับ เป็นจั่งใดสิหมานบ่ ไปกันเลยครับ นี่ครับ มากับลูกพี่ครับ ลูกพี่สมยงครับ
เอาดิครับ
สวัสดีครับ นี่ครับเหยื่อของเฮา เหยื่อเป็นเหยื่อ
ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด
เหยื่อฮวกครับ
ลูกฮวกบ้านเฮา
นี่ครับ เฮาสิไปยามครับ เพราะว่าตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ หมายใต้เขื่อนครับ เป็นหมายน้ำไหลครับ ที่เฮาใส่เป็นน้ำไหลครับ
ไปน้ำหล่น
ไป เฮาไปเบิ่งกันเลย
เอาละ เดินทาง
เป็นไง สิหมานบ่ พอได้จัดเมนูบ่ ครับ เฮามาฮอดหมายเฮาแล้วครับ
อ้าว ปลาหนอง
พุ่นหลังแรกเฮาอยู่พุ่น ฮะ เอาหลังนี้หลังแรกก็ได้ครับ หลังแรกหลอนครับ นี่ครับ เปลี่ยนเหยื่อครับ นะครับ หมายเป็นหมายใต้เขื่อนที่ตึกแหเมื่อกี้แหละครับ พาเข้าไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เป็นไง หลังแรกฟ้าวครับ หมายน้ำไหลครับ เพราะว่าอาจสิลำบากแน่นะครับ ก็สิทุลักทุเลแน่ หลัง เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคันพ้อหลังใดมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ยามมาห้าหกหลังแล้วครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ เป็นไดเนาะ เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าครับ ไปเรื่อยๆครับ เป็นไดหลังไง นี่ก็เหยื่ออยู่คือเก่า โอ้ย ฟ้าวแล้ว ถ่ายกลางคืนภาพอาจสิบ่คมชัดปานใดเด้อครับ ยัง เหยื่อยังครับ โอ้ย เหยื่อยังคือเก่าเบิดคู่หลังครับ ไปเบิ่งหลังสำคัญสำคัญครับ เทื่อมีเหตุการณ์อิหยังตื่นเต้น นี่ครับ น้ำก็ประมาณเอวนี่ครับ หลังหนึ่งความใส่ไว้นี่ก็ยังคือเก่า
น้ำมันน้ำเข้ามาเห็นเบิดแล้ว
โอ้ 10 กว่าหลังแล้วครับ ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นอยู่ ครับ ยามมาหลายหลังแล้ว บ่มีวี่แววเลยครับ โอ้ ปลาบ่มีบ่
ที่ว่ามันหลังมันหลังมันหลัง
ไม่เล่นน้ำตอนคืนครับ
น้ำบ่เลิกแล้ว พอดีพอดีงาม
น้ำบ่เลิกครับ แต่ว่าน้ำไหล
นั่นหลัง
นี่ครับ โอ้ย หลังแรก
มันหลังแรก หลังสุดท้ายอยู่ไว้หลัง
เออ นี่ครับ
แน่
หลังความหวังมาแล้วครับ
อ้าว นี่อยู่
หลังแรกแหกหมาน โอ้ย ยามมาเบ็ด 40 หลังครับ กำลังได้ตัวนี่ นี่ครับ ปลากดเป็นๆ ครับ
เดี๋ยวหาเงี่ยงก่อน
หักเงี่ยงครับ โอ้ย ได้ปลาตัวเดียว เบ็ด 40 หลังครับ เดี๋ยวเหลือของลูกพี่เพิ่นอีก 40 เป็นจังได สิได้ปลาพอสามตัวบ่ เอาไปเบิ่งกันเลย หาเบิ่งช็อตสำคัญสำคัญครับ
ออกช่วงเดียวกัน
เสียบเหยื่อไว้ไหม เสียบเหยื่อไม้ไว้
มื้อตี 4 พอกัน
มาอีกแล้วครับ โอ้ ของลูกพี่มันครับนี่ อันนี้ของลูกพี่มันครับ
จะเต้นห้อง
สองตัว โฮมกันครับ
พอได้ต้มยำมื้ออื่น
ไปเบิ่งหลังต่อไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ครับ หลังนี้ร้อนครับ แต่ว่าไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เห็นไหมครับ เบ็ดยุบยุบครับ น่าสิมีลุ้นครับหลังนี่ นี่ ดึงยุบยุบครับนี่ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย บ่ต้องถอน
น่าจะมีโตเนาะ
น่าสิมีตัวครับแนวนี้ ดึงยุบยุบครับ ไป นานแม่นอีหลี
อ่ะ น้อยๆ น้อยๆ อ้าว
ครับ ใส่กำลังงามครับ บ่ใหญ่ปานใด ตัวที่สามเฮามาแล้วครับ
โอ้ย แต่ว่าเงี่ยงแข็งครับ
แต่ว่าเงี่ยงมันแข็งครับ ปลากด ปากนี่ปวดขนาดครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ
จับไปเลย ใส่กบหน่อยไว้คือเก่า
หาไปเบิ่งหลังต่อไป น้ำก็ย่างยากครับ บางนี้มันเป็นช่องแคบครับ เพราะว่าน้ำไหลแฮงครับ นี่ครับ ยิ่งเป็นช่องแคบน้ำมันก็ไหลแฮงครับ ต้องระวัง เดี๋ยวมื่นกล้องตกน้ำ เพราะว่าโทรศัพท์เฮาบ่ได้กันน้ำครับ กันแต่น้ำออกอย่างเดียว นี่ครับ อีกหลังหนึ่งมีหยังเกิดขึ้นครับ นี่ โอ้ หลังนี่ติดครับ
อ้าว ตัวหน่อยก็ยังดี อ้าว เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปเรื่อย
ๆ ปลาบ่ค่อยขึ้นครับ
อิหยังล่ะ
กบ
กบนี่แหละ แก่ไปจ้ะ
คันปลาขึ้นนี่ โอ้ย ได้ที่เทื่อละโล 2 โล 3 โลครับ
แล้วน้ำโขงกำลังสิใกล้เข้ามาแล้ว น้ำโขงใกล้แล้ว
เพราะว่ามันอยู่ เดี๋ยวรอน้ำโขง แม่น้ำโขงแย่เข้ามาหลายๆ ก่อนครับ ปลาจังสิขึ้น
เพราะน้ำโขงมันยังเหลืออีกประมาณไกลเติบอยู่ดอก แต่ฝนตกอีกสองเทื่อนี่ถึงแท้
มาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ สิได้จักแต้มมื้อนี้
มีโยก
อ้าว หลังต่อไปครับ
มีโยกครับ
เบ็ดโยกครับหลังนี้ เบ็ดโยกครับ เป็นไง จวดอีกแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ตัวงามครับ ตัวนี้ตัวงามครับ กดเหลืองครับ
แต่ใส่ก็สิประมาณนี้แหละ แต่ว่าได้มาก่อนนั้นมีแต่ใส่น้อย ปกติมันสิใส่นี่
ตัวนี้ใส่สวยเลยครับ
ตัวนี้ 8 ตัวโล
ใส่ 8 ตัวโลว่าซั่นลูกพี่ว่า
ตามประสบการณ์เคยเอาไปสั่งเดิน ขนาดที่ตกอยู่ตัวละขีด หรือขีดกว่าๆ เดือก็ 2 ขีดพุ้นละ
อ่ะ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ
อ้าว หลังพุ่น โอเคเด้อ หลังพุ่นเด้อ หลังต่อไปอยู่
เออ
หลังต่อไปโอเค
เอ้ย หลังนี่
บ่มีหยัง
บ่มีหยังครับ ไปเบิ่งหลังต่อไป โอ้ย หลังต่อไปนี่มีเบ็ดดึงยุบๆ ครับ เบิ่งครับ ฮะ เบ็ดดึงยุบๆ ครับ โอ้ หมานอนแล้วเว้ย ได้การ ได้การ ได้การครับ
แต่ว่าโต มีโตงาม
มีแต่โตงามครับ
แต่มื้อนี้เฮาสิลองเหยื่อแม่เป้งเบิ่งมื้ออื่น เป้ง เป้งมดแดง
เอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังตัวนี้ หลังนี้ยังคือเก่าครับ
เดี๋ยวขยับลงจักหน่อย น้ำลดหน่อย
น้ำขึ้นน้ำลงเร็วครับ เพราะว่าเป็นใต้เขื่อน หลังนี้ไปไหน อุ้ย หลังต่อไปครับ หลังข้างหน้าครับ หลังต่อไปได้ลุ้นครับ ยุบยุบครับ นี่ครับ
พอได้เล่น พอได้เล่น บ้านเฮาธรรมดา
อุ้ย ตัวนี้สงสัยสิใส่สวยนี่
บ่ บ่ ขอหญ้า ตัวน้อยอยู่ แต่ว่าขอหญ้า
โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวจวดอยู่ครับ โอ้ นี่ปลาลูกพี่เพิ่นครับ ได้หลายแต้มแล้วครับ แล้วเราไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เล่นจะคล้องล่ะ ย่างยากครับ เพราะว่าย่างน้ำไหลก็เป็นแนวนี้นะครับ นี่ครับ หลังหนึ่งมีงานแล้วครับ
ตัวน้อย ตัวน้อย อ่ะ บ่เป็นหยัง ไปเรื่อยๆ
อ่ะ โอ้ ได้การอยู่ครับ
ถือว่าโอเคอยู่ครับ
พอได้จวดอยู่ แต่ว่าถือว่าบ่หมานครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่
แต่ก็บ่ผิดหวัง
แต่ก็บ่ผิดหวัง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ เบิ่งหลังต่อไปครับ หลุดครับ นะครับ หลุดครับแนวนี้ ให้ลูกพี่มาเปลี่ยนเหยื่อ หลังต่อไปคือกันครับ หลังนี้คือกันครับ ปลาดึง ปลากินเบ็ดกินเหยื่อแล้วก็หลุดครับ บ่เป็นหยัง เปลี่ยนเหยื่อ ฮะ เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับ ไปเบิ่งก่อน มันเห็นกัน เบิ่งก่อนนิดเดียวเหรอ อ่ะ ไปแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ
กดหน่อย กดหน่อย บ่ใหญ่ ถือว่าโอเคอยู่ บ้านเฮามันหากินยาก
ครับ ปลา เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งผลงานตอนยามเสร็จครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปกันเลย ไอ้ถืกปลาหน่อยครับ โอ้ย กินเบ็ดบ่ได้ จะมาของเบ็ดซื่อๆ ไปเบิ่งอีกครับ หลังต่อไป โอ้ หลังต่อไปเฮา สงสัยฮวกมันมาเกี่ยวมั้งครับ นี่ครับ เหยื่อบ่ทันตายครับ ไป ทางนี้ก็ยังอยู่คือเก่า ครับ อีกหลังหนึ่งบ่มีหยังครับ อันเบ็ด อุ้ย แต่ว่าหลังต่อไป มีลุ้นครับ ดึงโยบๆ ครับ แม่นแล้วครับนี่ แม่นแล้วครับ โดนแล้วหลังนี่ โดนแล้วครับ อู้ ตัวนี้ใส่งามเลยครับ โอ้ ไข่อยู่
ก็ถือว่าใช้ได้
ถือว่าใช้ได้ครับ
ใส่นี่ถือว่าบ่ใหญ่ แต่ว่ากลาง อยู่ประมาณกลางๆ
ใส่กลางๆ เนาะ
แม่น
ไป เข้าไปเบิ่งหลังต่อไปครับ แถวนี้บ่มี ไปข้างหน้าครับ มาเจอช่องแคบครับ น้ำไหลแฮงครับตรงนี้
เหลืออีกบ่หลาย เหลืออีกประมาณเจ็ดแปดหลัง
โอ้ ย่างยากขนาด ย่างทวนน้ำครับ ขาขึ้น อ่ะ หลังนี้บ่มีหยังครับ
ฮวกมีบ่ฮวก
หลังต่อไป หลังต่อไปเป็นไง หลังต่อไปลอนครับ ลอน ลอน โอ้ย ปลาขึ้นฝั่งเดียวตัวนี้ เอาอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว หลังนี้ครับ เอา
โอ้ น่าจะ เอา ใส่กลาง ใส่กลาง สวยๆ เลย
แจ๋วครับ แจ๋ว เฮาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ คลิปนี้ก็อาจสิยาวพอสมควรนะครับ หลังต่อไปบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ อีกหลังหนึ่งติ่งยุบๆ ครับนี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ เบิ่งครับ เบิ่งเบ็ดครับ ดึงนะครับ เอา โดนครับหลังนี้ โดนแล้ว โดนแล้ว เดี๋ยวรอลูกพี่ก่อนครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ไซส์บิ๊กเลยตัวนี้ ตัวนี้ไซส์บิ๊กครับ นั่น อุ้ย ตัวนี้ตัวงามครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ มึงครับ
โอ้ นี่ถือว่าไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
โอ้ ไซส์ใหญ่สุดเลยเท่าที่เห็น
ห้วยกระจินนะครับ คันเหยื่อลูกฮวกเฮาก็มีแต่ปลากดนะครับ ปลาดุกยักษ์คู่ปีก็น่าสิมีอยู่ แต่ปีนี้บ่เห็นปลาดุกเลย
โอ้ ไซส์ใหญ่สำหรับรอบนี้ครับ เบิดแล้วลูกพี่ เหลืออีกสี่ห้าหลังครับ โอ้ย เบิ่งต่อไปเทื่อมีลุ้นครับ หลังนี่แนมไปบ่มีหยังครับ หลังพุ้นแนมไปก็บ่มีหยังครับ หรือว่ามีอยู่ เบ็ดคือติ่งๆ โอ้ย บ่มีหยังครับ ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับ เบ็ด 80 หลัง เหยื่อฮวกครับ เราไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ ไป นี่ครับ เรามาสรุปผลงานของเรา แต่จักแต้ม นี่ครับ ผลงาน เดี๋ยวตอนเช้ามายามอีกครับ ตี 4 ครับ แต่ว่าก็คงสิบ่ได้ถ่ายครับ นับลูกพี่จักแต้ม
สี่ หก แปด 10 12
12 แต้มครับ
สามถึงตัวหน่อย
12 แต้มครับ มื้ออื่นตี 4 สิมายามอีกรอบครับ แล้วก็กู้เบ็ดแล้วเลยครับ ช่วงเช้า นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ
สวัสดีครับ
ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ